โอ้โห จบอย่างนี้อีกแล้ว รู้งี้ไม่น่ารีบดูเลยนะ ต้องรออีกตั้งอาทิตย์หนึ่ง เออ พูดถึงครูวิกับครูบุตรหายไปเลยนี่นะ ป่านนี้ไปเป็นดาว TikTok แล้วยังเนี่ย ไหนมาเช็คดูหน่อยสิ อาจารย์บุตร อ้าว แหม พูดถึงก็กำลังไลฟ์กันอยู่พอดีเลยนะครับคุณครู
น้ำส้มชื่นใจ
จ้ะ
มันเป็นยังไงบ้างของคุณอะ
มันชื่นใจไหมจ๊ะอ่า วันนี้เรามากับชื่นใจน้ำส้มสดจากฟาร์มสดๆเลยนะคะน้ำตาลก็น้อยแป๊บหนึ่งค่ะค่ะว่าไง
ยายบูด นี่นี่นี่อ่ามันมีคอมเมนต์มา
กดเลยค่ะกดเลยค่ะไม่ต้องห่วงกดเลยค่ะ
มันมัน คอมเมนต์เข้ามาเขาบอกว่าเขากดไม่ได้
กำลังกดอยู่เอาเหรอ
เขากดไม่ได้มันใช้ไม่ได้อะ
กด อ่าถ้าลูกค้ามีปัญหาอยู่ตอนนี้เรื่องกดตะกร้ารอสักครู่นะคะเราปรึกษากันสดๆออนไลน์ว่าไง
อืมอืมเราก็ต้องปิดปิดก่อนแล้วเราเจอกันใหม่นะคะปิดก่อนปิดก่อนเออเจอกันใหม่ค่ะตอนทุ่มหนึ่งนะคะเราพบกัน
ปิดก่อนล่ะ อ่ะปิดก่อน อุ้ย อย่ากดกันนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะ
เทนะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวสิมันขายไม่ได้หรอกคุณจะเอายังไงล่ะคุณจะไป
ก็ฉันจะขายอ่ะ
ขายได้ยังไง ก็รู้ว่าขายอะแต่ของมันไม่มีอะ
ทำไมไม่มีอ่ะก็ก็มี
เราอะ เราแค่รีวิวของเขาเฉยๆอะ
เอาเหรอเอาฉันนึกว่าขายก็ขายฉันขายอ่ะ
เออ ขายก็ขาย เฮ้ย
อ้าว สวัสดีครับ พี่วิพี่บุตร เป็นยังไงบ้างครับ ขายของดีจนล้นโกดังเลยหรือเปล่าครับ แหม่น่าอิจฉาจริงๆเลย รายได้ดีไหมครับ
เป็นไงล่ะ
แรกๆมันก็ดีอ่ะมันก็สนุกมันดีมันขายของได้เป็นนายหน้ารีวิวขายของเราของหมดเราไม่รู้พอมาดูคอมเมนต์เราถึงรู้ว่าอ๋อมันเกิดปัญหาแบบนี้อ่ะ
หนูไม่รู้ว่าครูหนูไม่รู้ว่าว่ามันมันหมดมันไม่เต็มตะกร้าตะกร้ามันไม่ไปอ่ะ แล้วก็นึกว่าขายขายขายไงครู
รายได้ก็ลดลงค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นของก็แพงน้ำมันก็แพงค่าไฟก็แพงโอ้ย
โอ้ย งั้นเรามาหารายได้เสริมกันดีไหมครับ คราวนี้ผมจะสอนให้พี่วิกับพี่บุตรเนี่ยเปิด TikTok Shop เป็นของตัวเอง พี่วิเนี่ยก็มีเสื่อโยคะหรือว่าชุดโยคะ แบรนด์ของพี่วิเอง พี่วิก็ขายของตัวเองไปเลยครับ ส่วนพี่บุตรเนี่ยก็มีหนังสือสอนภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ ก็สอนแกรมมาสอนคำศัพท์เข้าใจง่ายๆ แล้วพี่บุตรเนี่ยก็ไลฟ์รีวิวไปเลยครับ ขายหนังสือตัวเองไปเลย ไม่ต้องไปกังวลกับปัญหาของหมดสต็อก เพราะว่าเอาของคนอื่นมาขายต่อไปแล้วนะครับ
ดีค่ะดีอย่างนี้เยี่ยมเลยอ่ะเอออยากทำอยากทำครูสอนมาเลยอ่ะ
ตกลง ตกลงนี่เราจะได้มี shop ตัวเองจริงๆไอ้ที่เมื่อกี้ไม่มีใช่ไหมครูเหรอตกลงเมื่อกี้ไม่มี
ใช่ใช่ใช่ อืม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 
เราจะได้มีช็อปเย
อืม้
ฉันจะได้รีวิวหนังสือฉันบ้างรีวิวคอร์สฉันเย่
อืมเยี่ยมเลยค่ะ
ดีไหมขอบคุณมากเลยคุณหนุ่ม
สูงวัยดิจิทัลตอน TikTok Shop
หลังจากตอนที่แล้วเราเรียนรู้เรื่องการสร้าง TikTok Shop เพื่อทำ Affiliate รับค่านายหน้าจากสินค้าคนอื่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในตอนนี้เรามาเรียนรู้เรื่องการเพิ่มสินค้าของเราเองกันดีกว่านะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรากดเข้าช็อปของตัวเองนะครับ โดยการเข้าช็อปของตัวเองเนี่ยเราสามารถเข้าได้สองทางนะครับ โดยทางแรกก็คือทางหน้าโปรไฟล์ TikTok ของเราเอง คุณพี่กดไปที่ TikTok ของตัวเองนะครับ แล้วก็กดขีดสามขีดได้เลยนะครับ ที่อยู่ข้างบนสุดนะครับ หลังจากนั้นเลือกคำว่าเครื่องมือผู้สร้าง แล้วก็กดไปที่คำว่า TikTok Shop สำหรับผู้ขายได้เลยนะครับ อันนั้นเป็นช่องทางแรกนะครับ ส่วนเข้าอีกทางหนึ่งนะครับ ก็คือเข้าผ่านแอปพลิเคชัน TikTok Seller ที่เราดาวน์โหลดมาก่อนหน้านั่นเองนะครับ โดยหลังจากที่เราเข้าไปที่ TikTok Seller แล้วนะครับ ก็สามารถกดเพิ่มสินค้านะครับ ตรงเมนูคำว่าเพิ่มสินค้า โดยการเพิ่มสินค้าเนี่ยก็กดรูปถ่ายสินค้าที่เราถ่ายแล้วก็ตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้วได้เลยนะครับ โดยเขาให้เรากดเพิ่มรูปสินค้าได้หลากหลายเลยนะครับ ถึง สิบ รูปด้วยกัน หลังจากที่เรากดรูปสินค้าเราเข้าไปแล้วนะครับ ก็ให้พิมพ์รายละเอียดต่างๆได้เลย เช่น ชื่อสินค้า หรือคำอธิบายสินค้า หรือถ้าสินค้าของเราเนี่ยมีสีให้เลือกนะครับ เช่น คุณครูเนี่ยนะครับ อาจจะขายเสื่อโยคะที่มีหลายสีนะครับ ก็ระบุสีต่างๆได้เลย หรือระบุไซส์ต่างๆได้เลยนะครับ แล้วก็ตั้งค่าขนส่งได้นะครับ จากนั้นก็กดเลือกวิดีโอสินค้าเข้าไปก็ได้นะครับ ในช่องการเลือกวิดีโอสินค้า แต่อันนี้เขาก็ไม่บังคับนะครับ ว่าเราจะต้องเพิ่มวิดีโอสินค้าเข้าไป แต่ถ้าเราเพิ่มวิดีโอสินค้าเข้าไป ลูกค้าก็จะได้เห็นสินค้าของเราในมุมมองที่หลากหลาย และก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็กดเผยแพร่ได้เลยนะครับ หลังจากที่เรากดเผยแพร่เสร็จ ก็รอทาง TikTok เนี่ยเขาอนุมัติสินค้าของเราในเวลาประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ เป็นยังไงล่ะครับ ง่ายไหมครับสำหรับการเพิ่มสินค้าและก็ขายสินค้าใน TikTok Shop พี่วิ พี่บุตรทำกันได้ไหมครับ
โห
ง่ายกว่าที่คิดค่ะ รู้อย่างนี้เรียนตั้งนานแล้ว
ก็เห็นอยู่ไม่ใช่เหรอ แต่ยังเรียนไม่ถึง
<laughs> เออใช่
เออใช่ป่ะ แต่ที่แน่ๆ ดีกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ มันดีกว่าที่คิด จริงๆนะคุณหนุ่ม
ครับ ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับพี่
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเรามามาฉลองกันก่อนว่าเราจะได้มีร้านเป็นของตัวเอง
ขอบคุณค่ะ เปิดร้านค่ะ Cheers